พูดคำว่าขอโทษได้แล้วเหรอ เฮ้ย
โทษนะ ขอโทษที่ทำเรื่องทุเรศทุเรศแบบเนี้ย ด่าฉันได้นะ ถ้ามันจะทำให้เธอหายโกรธอะ
พูดคำว่าขอโทษได้แล้วเหรอ
ไม่ใช่แค่เรื่องนี้แต่ทุกเรื่องเลยที่ฉันเคยทำให้เธอรู้สึกแย่ ฉันขอโทษ ฉันตั้งใจทำให้เธอ ส่วนเรื่องเบาะรถนี้ฉันไม่มีไอเดียเลยว่าจะเอาไปเปลี่ยนที่ไหนได้ ถ้าเธอจะเอาไปเปลี่ยนเมื่อไหร่ก็บอกฉันมาว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ เดี๋ยวฉันจะรับผิดชอบให้หมด แล้วก็อย่าคิดว่าฉันเอาเงินมาแก้ปัญหา ฉันคิดออกแค่นี้จริงๆ ลองชิมดู
เลือดใหม่หัวใจนักปรุง สตรีมตอนใหม่ที่แอป Monomax ดูสดพร้อมกันที่ช่อง MONO29